มานถิ่นตำนานยังคงคุกเข่า TO BE NUMBER ONE ของเราผลงานไม่เบาจะขอเล่าขานสู่ number one ร่วมมือกันสร้างสรรค์ผลงาน เป็นหนึ่งให้ได้ดังฝันพลังป้องกัน ยาเสพติดพิษอันตราย
สวัสดีค่ะโบปังประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้ยปังปังรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะจุบังปังเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มปังปังผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนชานุมานวิทยาคม ได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีความห่วงใยพิษภัยของยาเสพติด ประกอบกับนักเรียนโรงเรียนชานุมานวิทยาคมบางคนเคยเสพยาเสพติด
พวกเราจึงมุ่งมั่นที่เอาชนะยาเสพติดให้จงได้ จึงได้นำมาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้คำขวัญเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนักเรียนทุกคนจึงรวมตัวจัดตั้งชมรมอย่างเป็นทางการแต่ปีพศ 2550 เป็นต้นมา
ใช่ค่ะดำเนินงานมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ มีแผนปฏิบัติงานประจำปีสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการ มีรายละเอียดอย่างชัดเจน เพื่อ ทั้งแผนระยะสั้น 1 ปี แผนระยะกลาง 2 3 ปี และแผนระยะยาว 5 ปี เพื่อความต่อเนื่องและยั่งยืนของชมรม มีการเตรียมความพร้อมส่งต่อรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เราจึงมุ่งมั่นตั้งใจให้ชมรมของเราเป็นชมรมต้นแบบในปีที่ 2 ในปีพศ 2517 ภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่งอย่างสร้างสรรค์ TO BE NUMBER ONE ชานุมานวิทยาคม
และชมรมของเรามีการดำเนินงานภายใต้หลัก 3 กและ 3 ยุทธศาสตร์
ปังไม่ไหว3กและ3ยุทธศาสตร์
กที่ 1 กกรรมการ มีกรรมการที่เข้มแข็ง
มีกรรมการที่เข้มแข็ง
โดยคณะกรรมการของชมรมได้มาจากการสรรหาของสมาชิกชมรม ส่วนประธานชมรมมาจากการเลือกตั้งของคณะกรรมการ คณะกรรมการมีวาระ 1 ปี มีโครงสร้างและหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ 18 แล้วนะคะ
กรรมการชมรมของเราแบ่งเป็น 4 ฝ่ายคือ กรรมการฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ และฝ่ายจัดหาทุนค่ะ คณะกรรมการมีการประชุมทุกเดือน โดยผู้เข้าประชุมต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของกรรมการทั้งหมด มีการจัดทำรายงานการประชุมเพื่อประกอบการวางแผน และติดตามการดำเนินงานของชมรม นอกจากนี้ยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอชะมานเป็นที่ปรึกษาภายนอก ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารคณะครู และภาคีสี่ฝ่ายให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
ก่อที่2กกองทุนชมรมของเรามีบัญชีเงินฝากกับธนาคารในชื่อ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนชนุมานวิทยาคม โดยมีระเบียบการเบิกจ่ายโดยคณะกรรมการ สามารถเบิกจ่ายได้2ใน3โดยมีครูที่ปรึกษาชมรม และพี่โบปังปังเป็นหลักในการเบิกจ่ายในแต่ละครั้งค่ะ
การบริหารจัดการกองทุนประกอบด้วยการจำหน่ายน้ำดื่มตราโรงเรียนชินมาวิทยาคมภายใต้โลโก้ TO BE NUMBER ONE เมืองยักษ์รายได้จากการดำเนินงานธนาคารขยะรีไซเคิลการออกร้านจำหน่ายสินค้า และมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนตรวจสอบ
ตรวจสอบได้
การสนับสนุนจากเครือข่ายในรอบปีที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนกว่า 279,885 บาท
279,885 บาท
ปัจจุบันมีเงินกองทุนคงเหลือ 40,216 บาท โดยมีการจัดทำบัญชีเบิกจ่ายอย่างชัดเจนตามระเบียบการเบิกจ่ายของชมรมค่ะ
ที่ 3 กองกิจกรรมชมรมของเราดำเนินงานอย่างต่อเนื่องภายใต้3ยุทธศาสตร์หลักดังนี้
1 1 1 3ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรณรงค์ผ่านสื่อและจัดกิจกรรมตามที่สมาชิกสนใจ และมีความต้องการเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกอย่างต่อเนื่องทั้งหมด 17 กิจกรรม ได้แก่การเดินรณรงค์ การประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook Line การจัดบูธนิทรรศการ การจัดกิจกรรมฟุตบอลสามัคคี To be number one Club โครงการชนุมานไว้ใสหัวใจ To be จากกิจกรรมค่าย To be number one สัญจร เข้าร่วมมหกรรมรวมพลสมาชิก To be number one ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 ทำให้สมาชิกในชมรมตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด ตลอดทั้งมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่านิยม ให้เป็นคนเก่งคนดี คิดเป็นร้อยละร้อยติดต่อกันเป็นปีที่ 18 แล้วค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เน้นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพสมาชิกให้รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งพัฒนาศักยภาพให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งมีทั้งหมด 11 กิจกรรมได้แก่ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และมีการประกวดร้องเพลง การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประกวดแดนเซอร์ไซครูพระสอนศีลธรรมค่ายเยาวชนทางสายใหม่ ครู 5 นาทีตำรวจสภ.ชนมาน
นอกจากนี้ได้ส่งสมาชิกเข้าร่วม To Be Number One Camp ตั้งแต่แคมป์ที่ 4 ถึง 29 รวม 35 คน เข้าร่วมประกวด To Be Number One Idol ระดับจังหวัดทุกปี มี To Be Number One Idol ระดับจังหวัด 5 คน และมี To Be Number One ทีมแดนเซอร์สายเข้าร่วมประกวดในระดับภาคติดต่อกัน 4 ปีซ้อนแล้วค่ะ
โอ้โห
ที่สำคัญเราจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหา
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
โดยมีกิจกรรมเช่นการให้คำปรึกษา ดนตรีกีฬาจิตอาสาพี่สอนน้องน้องๆแจ่มใสเป็นต้น ปีการศึกษา 2516 มีผู้เข้าใช้บริการจำนวน 932 ครั้ง ในปีการศึกษา 2515 และปีการศึกษา 2516 มีการตรวจปัสสาวะในนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 100%ร่วมกับภาคีเครือข่าย พบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะในปีการศึกษา 2515 จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.16 และในปีการศึกษา 2516 ไม่พบผู้ติดสารเสพติด ถ้าพบผู้ติดสารเสพติดจะเข้าร่วมกิจกรรม
ใครติดยายกมือขึ้น
เราจะทำจิตสังคมบำบัดและเข้ารับบำบัดที่โรงพยาบาลชนุมาน
ไม่แล้วค่ะ ไม่มีคนเสพแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ ขอเป็นเด็กดีแล้วค่ะ
ผลจากการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 2 ทำให้สมาชิกชมรมมีความรู้มีทักษะในการป้องกันตัวเองจากยาเสพติดมีสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านการประเมินผลการทำกิจกรรมทุกครั้งคิดเป็นร้อยละ 95 ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการสนับสนุนจัดกิจกรรมและพัฒนาศักยภาพสมาชิกร่วมกับเครือข่ายเก่าระดับอำเภอจำนวน 20 ครั้ง ระดับจังหวัด 23 ครั้ง ระดับภาค 17 ครั้ง และระดับประเทศ 8 ครั้ง มีการสนับสนุนเครือข่ายเก่า 22 แห่ง และสร้างเครือข่ายใหม่จำนวน 6 แห่ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเมืองไซภูทองและเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวถึง 3 ครั้งด้วยจ้า
ใช่เลยใช่เลย ดรประนอมและคณะจากสปป.ลาวได้มาดูงานที่ศูนย์เพื่อนใจ TO BE ของเรา ปังปังปังไม่ธรรมดา
ปังปังปังไม่ธรรมดาก็อินเตอร์
ในด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างงานแต่ปีพ.ศ. 2550 เป็นต้นมา ชมรมของเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกระดับทั้งให้การสนับสนุนด้านงบประมาณด้านวิชาการต่างๆ อย่างดียิ่ง และชมรมของเราได้รับความไว้วางใจให้เป็นแกนนำหลักในการดำเนินกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ในอำเภอชะมานและภาคีเครือข่ายทุกระดับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ
ผลการดำเนินงานในปีการ ศึกษา 2566 ชมรมของเรามีแผนงานโครงการทั้งหมด 9 โครงการ 38 กิจกรรม ดำเนินกิจกรรมคิดเป็นร้อยละร้อยและมีการติดตามประเมินความพึงพอใจของกิจกรรม เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ
กิจกรรมเด่นในการดำเนินงานและความมุ่งมั่นของชมรมยังไม่หยุดนิ่งคือกิจกรรมทุกใจใส่ลาย เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้สมาชิกมีที่ระบายความอัดอั้นตันใจ โดยสามารถสแกน QR Code เข้าขอคำปรึกษา โดยสามารถเลือกได้ว่าจะปรึกษากับผู้ที่ปรึกษาคนใด จากความมุ่งมั่นใจส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมเพื่อที่ปรึกษา 2 ปีซ้อนแล้วค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเด่นคือ
เดินอินดี TO BE ชนุมาน
โดยจะมีพื้นที่ทำกิจกรรมคือร้องเต้นเล่นกิจกรรม เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรม จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนลดลงคิดเป็นร้อยละร้อยร้อยละร้อย
ร้อยละ
เมื่อเทียบกับกลุ่มเสี่ยงในปีที่ผ่านมา สมาชิกชมรมของเราประสบความสำเร็จอย่างมากมาย อาทิพี่แอมชนทิชาแกมมี่โกลด์พี่อูปังปัง พี่แก้มปังปัง ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2566 และปี 2567 พี่ปิมปังปังได้รับทุนพระราชทานเรียนฟรีถึงปริญญาตรี น้องแอนนี่ได้เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Idol ระดับภาคในปี 2566 ค่ะ
และโรงเรียนของเราได้รับรางวัลศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน จากความมุ่งมั่นใจทำให้ในปีพศ 2515 ได้รับรางวัลชมรม TO BE NUMBER ONE ดีเด่นระดับประเทศ และในปีพศ 2516 ผ่านเกณฑ์ชมรม TO BE NUMBER ONE รักษามาตรฐานต้นแบบเงินปีที่ 1
ภายนอกชมรมได้นำกิจกรรมผลงานของชมรมไปเผยแพร่ในงานต่างๆของโรงเรียนอำเภอจังหวัดอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานในปีนี้ทั้งหมด 31 แห่งอีกด้วย
31 แห่งอีกด้วย ด้านความต่อเนื่องชมรมของเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว เพื่อพัฒนาให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ในปีการศึกษา 2566 มีการใช้สื่อรณรงค์และจัดกิจกรรมมาแล้ว 38 ครั้ง ซึ่งกิจกรรมสามารถปรับกิจกรรมให้สอดคล้องต่อความต้องการของสมาชิกในชมรมได้ค่ะ
ชมรมของเรามีการสานต่อประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นผ่านกิจกรรมต้นกล้าคนดี TO BE NUMBER ONE ปัจจุบันมีแกนนำจำนวน 75 คน
มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกชมรมของเราทุกปีทั้ง TO BE NUMBER ONE Camp มหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2517 มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำร่วมกับเครือข่ายระดับอำเภอจังหวัดภาคประเทศ มีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเข้าสู่ฐานข้อมูลของโครงการ ชมรมของเรามีการรับสมัครสมาชิกทุกปี ปัจจุบันมีสมาชิกร้อยร้อย
เลิศ
กรรมการของชมรมมีการปรับเปลี่ยนตามวาระเมื่อครบ1ปี
การพัฒนาด้านเครือข่ายมีการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายภายใต้แนวทางการดำเนินงานของโครงการ To be Number One มาโดยตลอด และสร้างเครือข่ายที่มีการดำเนินงานภายในอำเภอชนุมาน ได้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษา 1 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละร้อย โรงเรียนขยายโอกาสจำนวน 6 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ 85.71 โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 16 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ 88.89 และโรงเรียนในจังหวัดจำนวน 5 โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ 21.74
นอกจากนี้มีการพัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมอย่างต่อเนื่องในปีพศ 2516 จัดอบรมสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ในอำเภอชะมานจำนวน 3 ครั้ง และร่วมกับจังหวัดจำนวน 7 ครั้ง และเป็นวิทยากรให้ ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานภายในจังหวัดจำนวน5ครั้ง
มีการสนับสนุนชมรมเครือข่ายเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดทั้ง 5 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนคำเขื่อนแก้ววิทยาคม โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม โรงเรียนพนาศึกษา โรงเรียนธัญทองวิทยา2และโรงเรียนศรีเจริญศึกษา และยังได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดในระดับภาคจำนวน 3 โรงเรียน
ท่านได้ทอดกับมาพนากับมีลือวินกะดีแบบนี้เลิศเหนือสิ่งอื่นใดพวกเราขอสัญญาว่าจะขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ To be Number One อย่างเต็มพลังและความสามารถ ตามปณิธานของเราที่ว่า เราจะเป็นคนดีที่โดดเด่น เราจะเป็นหนึ่งอย่างสร้างสรรค์ จะจับมือร้อยใจด้วยผูกพัน เป็นต้นแบบ To be Number One ที่งดงาม สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณตัวแทนผู้นำเสนอจากโรงเรียนชานุมาน